ยูอาอินถูกห้ามออกนอกประเทศสอบปมใช้ยาต้องห้าม ยูอาอินนักแสดงชื่อดังของเกาหลีใต้ถูกตำรวจตรวจสอบว่าใช้โปรโพฟอลยาระงับความรู้สึกที่ออกฤทธิ์ทำให้ระบบประสาทและสมองทำงานช้าลงทำให้ผ่อนคลายไร้ความรู้สึกหรือกระตุ้นการนอนหลับโดยใช้นอกเหนือกระบวนการผ่าตัดนับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศเกาหลีใต้ค่ะโดยรายการ News 9 ของทีวีโชซุนสำนักงานตำรวจนครบาลโซลได้เรียกตัวยูอาอินเข้าไปสอบปากคำเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ในข้อหากระทำผิดกฎหมายว่าด้วยเรื่องการควบคุมสารเสพติดและได้สั่งห้ามออกจากประเทศด้วย นอกจากนี้ค่ะตำรวจยังได้ร้องขอให้สถาบันสอบสวนทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบขนตามร่างกายของดาราหนุ่มเพื่อยืนยันว่าเขาใช้ยาโปรโพฟอลจริงหรือไม่ ขณะที่ United Artists Agency หรือว่า UAA ค่ายต้นสังกัดยืนยันว่า ยูอาอินกำลังถูกตรวจสอบเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวจริง โดยเขาให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสอบสวนและจะอธิบายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปพร้อมขออภัยที่ทำให้เกิดความกังวลค่ะสำหรับ ยูอาอินนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเขายังเป็น Creative Director อีกด้วยและได้รับฉายาเป็นพระเอกพันหน้าเนื่องจากเขาสามารถรับบทบาทได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นบทพระเอกตัวละครสีเทาหรือว่าตัวโกงส่วนผลงานที่โดดเด่นอาทิ Secret Love Affair Sungkyunkwan Scandal และ The Throne ค่ะ